สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายลึกสายเลียครับ มาชมกันครับ ทำงานหน้าฝนโห แรงจัดครับพี่น้องคันนี้โอ้ ลั่นครับพี่น้องโอ้โห โอ้โหแรงครับคันนี้
แรงคันนี้แรง ว่าแรงไป
<laughs> เสือตองครับดูคนกับรถครับพี่น้อง มาดูคนกับรถครับ โอ้รถ36แรงแต่คนนี้105แรงเลยครับคน เอาไม่ได้ใส่เทอร์โบบ่ไหนเทอร์โบอ่ะ ทำไมไม่ยินเสียงอ่ะ
มันเงียบเหรอ
ฮะ ทำไมมันไม่อิ้วอิ้วอ่ะ มันไม่อิ้วอิ้วเหมือนคันนั้นเนี่ย ฮะ ทำไมมันไม่อิ้วอิ้วอิ้วอยู่ เสียตองครับพี่น้อง รถนิกกี้ก็จมอยู่นั่นฮะจมล้อหน้าครับ มาชมรถไถเสี่ยตองครับ36แรงเทอร์โบครับ ดันดินอยู่บ้านกาเกาะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube นิกกี้สายลึกสายเลียด้วยนะครับ แรงครับ36ครับ แรงเพราะว่าเจ้าของอ้วนครับแล้วเป็นตัวถ่วงล้อครับพี่น้อง เอ้ย ล้อหลังไม่ฟรีเลยครับผมพี่น้องเพราะว่าคนอ้วนครับเจ้าของรถอ้วนเสี่ยตองครับ แล้วเท่ากับ เป็นตัวถ่วงเป็นเวทถ่วงล้อให้เลยครับผม <laughs> แรงจัดครับ36แรงเนี่ย แต่ถ้าคนอื่นขับนี่ล้อฟรีนะครับล้อหลังฟรีครับถ้าผมขึ้นไปขับ ล้อหลังก็ฟรีเพราะว่าผมตัวเล็กครับ อย่างเสี่ยตองเนี่ย ตัวแกใหญ่ครับพี่น้องเลย มันไม่ฟรีครับมันถ่วงล้อ เลยเกรด ไปสบายครับ ดันเกียร์สองครับสบายครับพี่น้อง เท100 กว่าเที่ยวฮะ ลุงนุกกินมันเต้าจะอม มันตัวเดียวได้ ไปชมรถของนิกกี้ดูครับแหมจมล้อหน้าครับพี่น้อง เพราะเอาสลิงมาลากครับรถไถ ตัวน้อยดันตูดขึ้นไม่ไหวครับจมล้อหน้า โอ้ยับจะนับ จมล้อหน้าเลยครับพี่น้อง ดินเปียกครับ หน้าฝน ไปดูเสือตองกันต่อครับพี่น้อง ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube นิกกี้สายลิดสายเลียด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆครับ ผมจะพูดไทยตกเขมรก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะฟังเพลงครับ มี MV ให้ดูก็เข้าไปที่ช่อง Lit Channel นะครับ ถ้าอยากจะดูแสดงสดก็ มีทางช่องนิกอินเตอร์กรุ๊ปแล้วก็สายลิดสายเลียนิกกี้สายลิดสายเลียนะครับพี่น้อง อาจจะพูดไทยตกเขมรก็อย่าถือสากันนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนสุรินทร์นะพี่น้อง อ๋อมาดูไปอ้วนเสี่ยตองขับครับ แหม เท่ากับเป็นเวททวงล้อเลยนะ หุ่นแกน้ำหนัก น่าจะได้300 กิโลมั้งครับเสี่ยตอง เพิ่งได้ยางมาใหม่ครับแกบอกว่าโอ้เปลี่ยนยางใหม่แรงเลยครับ เหยียบไปนิ่มๆ ที่ว่าเต้าบานยันมนุษย์ทัดทวง รถ บรรยากาศรอบข้างครับพี่น้อง มีจเมิงอัดด้วยครับ ฟางอัดครับ นิ่มดีครับรถไถเสียตองเลย รถนิกกี้ก็จมล้อหน้าอยู่ตรงนั้นครับ เสียตองตะกิดไม่ขึ้นครับ กอดดินเต็มป้องกี้เลยครับเสียตอง เทอร์โบครับคันนี้ เสี่ยต๋องติดเทอร์โบเองครับ รูปร่างอ้วนครับเลยถ่วงล้อครับ แรงจัดครับ โชเฟอร์เสี่ยต๋องครับ น้ำหนักใหญ่เป็นตัวถ่วงล้อได้ดีเลยทีเดียวครับพี่น้อง สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง YouTube นิกกี้สายลิดสายเลียด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมอาจจะพูดไทยตกเขมรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม วันนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม